หมอเจมินเนี่ยเขาจะเก่งในการทำตาแบบทรงธรรมชาตินะคะ ถามว่าเจ็บไหมก็นิดนึงนะ
ก็เริ่มเหลืองๆละพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราตัดไหมแล้วนะคะ ตานะตอนนี้ก็คือเป็นประมาณนี้ยังบวมอยู่แหละเนี่ยหางตายังไม่สุดเลยเพราะว่ามันยังบวมอยู่นะคะ
Hi guys กลับมาเจอกับเจนแล้วนะคะใน EP 3 ผ่าตัดศัลยกรรมตาที่เกาหลีนะคะ กับนี้เลย Beauty Surgery Agency ศัลยกรรมของเจนเองค่ะ เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดสดๆร้อนๆก็ยังสามารถพูดคุยถ่าย vlog ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเจนทำกับหมอเจมินใช่ไหมคะหมอเจมินเนี่ยเขาจะเก่งในการทำตาแบบทรงธรรมชาตินะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเจนมีการเปิดหัวตาด้วย เปิดหัวตานิดหน่อยกรีดแล้วก็มัดกล้ามเนื้อตานะคะ ไม่มีการเกลี่ยไขมันใต้ตาอะไรเลย เพราะว่าเราเป็นคนไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตาด้วยก็คือทำแค่นี้นะคะ ถามว่าเจ็บไหมก็นิดนึงนะ มันไม่ได้เจ็บแบบทนไม่ได้นะ คือให้เปรียบเทียบนะทำจมูกคือไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าจมูกคือใช้ยาสลบใช่ไหมคะ นมก็ไม่เจ็บหลับตื่นมาไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย แต่ตาเจนขนลุกมากเลยตอนอยู่ในห้องผ่าตัดมันคือมีการแบบหลับๆตื่นๆอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าหมอเขาจะต้องมีให้เราเปิดตาลืมตาปิดตาลืมตาอะไรเงี้ยตามจังหวะที่เขาผ่าตัดทำสวยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็มีความแบบเสียวๆอะแต่ถามว่าเจ็บจนทนไม่ได้เลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ เจ็บแบบทนได้ก็อ่ะประมาณนี้ค่ะที่น้องชมพู่เตรียมมาให้เจนก็จะเป็นยาที่ต้องทานนะคะ เริ่มทานพรุ่งนี้เป็นมื้อแรกนะ ก็คือทานยาหลังอาหารนะคะ พวกยาอักเสบยาแก้ลดบวมยาแก้ปวดอะไรเงี้ยก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เป็นเซตก็จะมี cotton bud ก็จะมีพวกยาขี้ผึ้งนะคะ ให้ทาที่ตา น้ำฟักทองเป็นยี่ห้อที่เจนชอบที่สุดแล้วนะคะ ขายอยู่ตรงโรงพยาบาลวิว คือรสชาติมันจะเหมือนน้ำส้มไม่ก็น้ำมะขามอะแถวๆเนี้ยมันจะอร่อยหน่อยไม่เหม็นเขียวนะคะ เจนก็เลยชอบกินยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วิวเตรียมให้ผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็ cold pack นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season มากๆ จะเป็นเดือนที่ลูกค้ามาผ่าตัดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็คือในขณะที่น้องชมพู่อยู่เกาหลี ก็ยังต้องทำงานคุยงานกับลูกค้าที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็คือสุดยอดมากเลยทีมดิฉัน ประทับใจภูมิใจกับลูกทีมมากๆนะคะ Good morning นะคะ วันแรกหลังจากผ่าตัดนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้านะคะ ซึ่งน้องชมพู่ออกไป ทำงานแล้วก็คือออกไปดูแลลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่วันนี้มีปรึกษาแล้วก็ผ่าตัดด้วยนะ เดี๋ยวเจนจะล้างหน้านิดนึงนะคะ ก็เวลาล้างหน้านะคะ ตอนนี้ห้ามโดนน้ำที่ตานะคะ เจนก็เลยจะใช้เป็นสำลีชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดหน้าเอานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เราก็เลยใช้เป็นน้ำอุ่นแทน จริงๆใครพกไมเซล่ามาล้างหน้าก็ดีกว่าเหมือนกันนะเราใช้สำลีของนี่เลย DDC ดีมากมันแผ่นใหญ่อะแผ่นเดียวก็คือรู้เรื่องเช็ดหน้าไม่ให้โดนตานะคะ นี่นะคะยังมียาเหลืองอยู่เลยอะ ก็ต้องเช็ดออกนะ เบตาดีน น้ำยาหยอดตานะคะให้หยอด 1-2 drop 4 times a day นะคะก็คือ4ครั้งต่อวันนะ พยายามทำตากลุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งมานะคะมันจะได้ยาจะได้เข้าถึงรอบๆตาเลยเรียบร้อยก็จะเช็ดแผลนะคะโดยใช้ cotton bud แบบนี้มันเป็น cotton bud sanitize นะคะคือทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วก็คือทาบริเวณแผลตรงที่มีไหมอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นขี้ผึ้งนะคะเพราะงั้นเนี่ยคือเขาอยากจะให้แผลเราอะไม่แห้งเพราะว่าเวลาแผลมันแห้งมันจะแสบมันจะคันนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวมันเยิ้มเข้าตาแต่ว่าเข้าตาไม่เป็นไรนะเพราะว่าอันนี้เป็นยาทาตาอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะเจนกำลังต้มน้ำร้อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทานอาหารเสริมกันนะคะเพื่อลดบวมให้เร็วขึ้นก็หนึ่งเลยนะคะเจนน้ำฟักทองนะคะอันนี้จะซื้อมาจากเกาหลีนะคะมันจะเป็นน้ำเลยอะใบบัวบกอัดเม็ดนะคะก็จะช่วยในอาการลดบวมได้ท้ายสุดเลยโจอาไวต้าแอคช็อตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดอาการอักเสบลดสิวได้ดีใช่ไหมแต่ว่าเจนก็มีส่วนผสมของใบบัวบกอยู่ในนี้ด้วยมันก็จะลดการอักเสบได้ดีด้วยนะคะ
อีกอย่างนึงที่เอามา ไม่เอามาแม่จริงๆก็คือโจอาไฟแบคคือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องพกแบบพวกที่ชงน้ำอะไรเงี้ยมันสามารถแบบเทกรอกปากได้เลยนะคะ วันที่2หลังผ่าตัดนะคะที่เจนตื่นเช้ามาประมาณ 9:30 นก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะกินยาอยู่แล้วก็กำลังกินน้ำฟักทองนะคะ นี่น้องชมพู่ก็ออกไปอีกแล้วออกไปดูแลลูกค้านะคะวันนี้มีลูกค้าที่บาโนบากิตัดไหมนะก็เลยเป็นเพื่อนลูกค้านะคะแล้วก็น้องก็ซื้อผลไม้มาฝากด้วยดูแลพี่เจเป็นอย่างดีอัปเดตให้ดูหน้านะคะว่าวันที่2หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยววันที่3มาให้ดูกันใหม่ว่ามันจะลดบวมขึ้นไหมคือเจรู้สึกว่าโอเคนะก็บวมแบบไม่มากนะคิดว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนคิดว่าไง <laughs> ออกมาซื้อขนมปังนะคะวันที่3แล้วนะคะตาก็ จะประมาณนี้ คิดว่า โอเคนะค่อยยังชั่วเริ่มรู้สึกแล้วว่าแผลมันแห้งนะคะแต่ว่าที่มัน เนี่ยเป็นขี้ผึ้งที่เจนทาป้ายนะแต่ว่าแผลเริ่มรู้สึกว่ามันแห้งละมันจะตึงๆหน่อยข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ อร่อยมาก ไปกินข้าวแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะลองกินส้มตำก่อนนะคะหน้าตาแซ่บเวอร์ อาหารต้มยำกุ้ง Oh my god
วันนี้มา check up นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วหลังจากที่เจนผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูตานิดนึง นี่คือตาปัจจุบันนะคะ เริ่มลดบวมไปเยอะแล้ว เหลือแค่แบบช้ำเหลืองๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้น้องชมพู่ก็มาเป็นเพื่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอหมอ check up เช็ดแผลทำแผลนะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาที่ห้องฉายแสงนะคะ เพื่อให้ตาเนี่ยมันจะลดบวมเร็วขึ้น ใครอยู่เกาหลีก็คือสามารถมาทำได้เรื่อยๆเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี service ให้เราสามารถมาทำเพื่อให้เราจะได้ลดบวมได้เร็วที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะเขาจะมีล็อกเกอร์ด้วย ก็คือสามารถเก็บของได้เลย ไม่ต้องกลัวของหายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพยาบาลมาทำทรีทเมนต์ให้ค่ะ วันนี้นะคะเจนมีประชุมกับทางแบรนด์ที่สิงคโปร์นะคะ ก็เลยกลับห้องมาหลังจากที่เราเมื่อกี้ทำแผลเสร็จแล้วใช่ไหมก็กลับมาเพื่อที่จะมา meeting นะคะ ก็ stand by <laughs> โอ้ยเขินนะต้อง meeting ใส่แว่นดำอะครั้งเนี้ยเพราะว่าที่ฉันทำตา โอเคเขาเรียกละ
Hi guys, I'm Jane.
แล้วก็อัปเดตตานะคะ อัปเดตตาวันนี้ นี่คือตาวันที่ 6 แล้วนะคะ ก็เริ่มเหลืองๆแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราตัดไหมแล้วนะคะ นี่นะคะ ร้านโปรดของใครหลายๆคนเลย ทุกคนจะชอบพูดถึงร้านคุณลุงคนนี้ ก็คือร้านสตูเนื้อคุณลุงตรงกาโลสุกิวนะคะที่จะมีแบบว่าไข่ตุ๋นและนี่เมนูเด็ดก็คือ rice ball นะคะ
มันก็จะอยู่ตรงถนนเส้นเมนหลักใช่ไหมพอเราเลี้ยวเข้าไปเส้นเมนหลักปุ๊บเลี้ยวซ้ายซอยแรกเลยนะคะร้านจะอยู่ซ้ายมือ ร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมากกินมา5 ปีแล้วร้านเนี้ยนะคะ ก็ยังอยู่นะ
นี่นะคะ กลับมาใช้บริการชมพู่ซาลอนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะกลับแล้วนะเหงาเลยต้องอยู่คนเดียวต่ออีก5 วัน นะก็เลยให้น้องชมพู่มาช่วยสระให้ก่อนน้องกลับนะคะครั้งนี้เจนมาเกาหลีเจนก็ตั้งใจตัดผมมาก่อนเลยนะคะ ให้มันสั้นจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาเวลา เราสระผมอะไรต่างๆนะคะ
ต้องถ่ายอีก3วันนะคะ แบบเบาๆ
ก็นี่นะคะตาให้ทุกคนดูตา นะตอนนี้ก็คือเป็นประมาณนี้ยังบวมอยู่แหละเนี่ยหางตายังไม่สุดเลยเพราะว่ามันยังบวมอยู่นะคะจริงๆมันต้องสุดเพราะว่ามันยังบวมอยู่นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ตัดไหมเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเสียวมากตอนตัดอะ
หลับตานะคะ ลืมตาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เย้ เสร็จแล้วนะคะตาครบ15วันแล้ว โอเคครับ
เอาละค่ะ วันนี้จินก็เดินทางกลับไทยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามคลิปวิดีโอ vlog นี้ซีรีส์นี้จนจบตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งคลิปแน่นอนนะคะ เป็นบทสรุปว่าผ่าตัดศัลยกรรมตาเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อย ลดบวมยุบบวมเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกแน่นอนค่ะ งั้นไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย